สวัสดีค่ะวันนี้นะคะยำหมูยอน้ำปลาร้านะคะแซ่บๆนัวๆนะคะมีวิธีทำบอกให้ครบนะคะ เจ๊แหม่มมาทำยำหมูยอนะคะใส่ปลาร้านะคะวันนี้รสจัดแล้วก็แซ่บๆนัวๆอีกเช่นเคยนะคะสูตรและวิธีทำนะคะมีให้ครบนะคะดูได้นะคะ หมูยอเราจะใช้เป็นหมูยอแท่งใหญ่นะคะหมูยอจะตัวนี้จะอร่อยมาก เราจะหั่นหมูยอนะคะให้เป็นชิ้นนะคะพอคำนะคะ เสร็จแล้วนำหมูยอนะคะไปลวกในน้ำเดือดนะคะลวกให้สุก น้ำเดือดๆนะคะเดี๋ยวเจ๊แหม่มมาเริ่มปรุงกันเลยนะคะเริ่ม เริ่มปรุงนะคะเริ่มทำน้ำยำนะคะอันดับแรกเราจะใส่พริกสดนะคะ ปั่นนะคะค่อนข้างละเอียดหรือจะตำก็ได้นะคะ วันนี้เราจะทำแบบรสจัดๆนะคะจะใส่พริกสด กับพริกป่นนะคะผสมกันวันนี้ เราใส่พริกป่นเข้าไปด้วยนะคะเพื่อความหอมของรสชาติยำนะคะ ทีนี้เราจะมาใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าเอ่อเราจะใส่สามช้อนนะคะ ทีนี้ใส่หอมแดงนะคะ หอมแดงซอยนะคะแล้วก็ใส่ขึ้นช่ายนะคะ ใส่พอประมาณนะคะสำหรับยำหมูยอหนึ่งชุดนะคะ ทีนี้เราจะมาใส่น้ำยำนะคะที่ทำไว้เป็นสูตรนะคะสูตรนี้ก็จะมีน้ำตาลนะคะน้ำน้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาวสดนะคะ ทีนี้เราจะมาใส่มะนาวเป็นลูกนะคะฝานเป็นเป็นแว่นนะคะเพื่อความสวยงามนะคะ สูตรนี้ทำกินได้นะคะ ทำขายก็รวยนะคะ เข้ามาดูสูตรได้นะคะ เปิดร้านยำมาเป็นสิบปีก็อยากแบ่งปันนะคะ สูตรและวิธีทำนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้นำไปทำกินทำขายได้นะคะ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาตัดน้ำปลานะคะ เพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่ไปในปริมาณที่น้อย เพราะว่าเราใส่น้ำปลาร้าไปสามช้อนแล้ว เดี๋ยวมันจะเค็ม ถั่วฝักยาวนะคะ เด็ดใส่ไปเลยค่ะ เป็นท่อนๆนะคะ วัตถุดิบหาง่ายค่ะ หมูยอนะคะ มีขายทั่วไปนะคะ ถั่วฝักยาวตามครัวบ้านเราอะค่ะ มีเยอะแยะ
มันมีด้วยตัวอะไร
จะใส่มะนาวนะคะ ประมาณหนึ่งช้อน น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ตามด้วยน้ำหวานหรือน้ำเชื่อมนะคะ ประมาณหนึ่งช้อน คลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากัน
กุ้มกุ้ม ยำหมูยอ กินหมดแล้ว หิว
ทีนี้นำหมูยอนะคะ ที่เราลวกนะคะ สุกแล้วก็นำมาเทใส่กะละมังยำนะคะ คลุกเคล้าคนให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ยำหมูยอรสแซ่บ แซ่บนัว น้ำปลาร้านะคะ จัดจานเสิร์ฟได้เลยจ้า สีสันนะคะ ออกมาน่ารับประทานมากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ ได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ วันนี้นำเสนอยำหมูยอน้ำปลาร้า ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็มะนาวแว่นนะคะ แซ่บจัดจ้านถึงใจนะคะ ตามด้วยถั่วคั่วโรยหน้านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ให้รับประทานนะคะ
ไม่เนี่ยไปออก